นี่ไงล่ะ
Taking effect. Don't shoot me, you bastard!
ได้ตัวหนึ่ง
Throwing stun grenade.
โอ้ มีคนด้วยแฮะ ปล่อยลูกแล้วกันเพื่อความชัวร์ นี่ไง โอ้ ได้สองตัวติดเลย <laughs> ยืนทำอะไร
Stun grenade out. Taking effective fire.
ปาโดนด้วยแฮะ
Friendly U A V online. Mortar strike on the way.
<laughs> วิ่งมาโดนมีด วิ่งหนีไปไหนล่ะ
Friendly U A V on station.
โอ้ โคตรแม่น โคตรฟุก <laughs> ความแม่นหมดแล้ว โอเคยังได้อยู่ นี่ไง อืม เกือบ
Not today.
เฮ้ย มีอีกตัวเว้ย โอ้ มันวิ่งหนีเลยแฮะ โอ้ ปาไม่โดน จะตายเองมั้งเนี่ย นี่ไงล่ะ
Bollocks!
<laughs> อีกตัวหนึ่งรับเคราะห์
We've taken the lead.
โอ้ ปาไม่โดน
Fire over here. Lay down.
โอ้ โดนด้วยแฮะ
Taking fire.
นี่ไงล่ะ
Sorted that one.
วิ่งมาทำไม
U A V ready to deploy.
หนีอีกแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง
Covering your six.
นี่ไง <laughs> โอ้ เกือบมองไม่เห็น เหมือนได้ยินเสียง นี่ไงนะเจ้าของเสียง หันหลังให้อีกแล้ว นี่ไงล่ะ มันได้ยินเสียงคนวิ่งมาเลย
Requesting recon at my location.
นี่ไงเจ้าของเสียง
Who wanna sfidarmi? On your six.
โอ้ จะฟินิชซะหน่อย หันข้างพอดี
Throwing a stun grenade!
วิ่งไปไหน ยืนทำอะไร ลูกหมงโดนแน่ บ้องหูไปที สวัสดีครับเพื่อนๆ สบายดีไหมครับ วันนี้ครับก็อยู่เกม Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ซีรีส์มีดนะครับ วันนี้จะกลายเป็นแก๊งมีดนะครับ ขอหนึ่งวันนะ ส่วนเซตที่ผมจะนำไปลงในทีม Deathmatch นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ผมจะลงคู่กับมีดนะครับ อย่างแรกเลยก็คือโล่เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Stun Grenade เนาะ ถ้าศัตรูมันโดนเนี่ยจะทำให้ศัตรูเดินช้าลงนะครับ จะทำให้เราเนี่ยใช้มีดขว้างเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะมีสองคลิปเนาะ ผมจะใช้มีดขว้างกับดาวกระจายนะครับ ส่วน perk นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้ Extra Tactical นะครับ จะได้มีอาวุธขว้างครับ เช่นพวก Stun Grenade เนี่ย จะได้มีสองอันเนาะ จะได้ง่ายๆหน่อยเวลาเราปะทะนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ Strong Arm อันนี้นะครับจะทำให้อาวุธขว้างเนี่ยมันปาได้เร็วขึ้นเนาะ แล้วมันจะมีไฮไลท์ทำให้เราอะขว้างได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้านึกไม่ออกก็เหมือนเวลาปาระเบิดในเกม Apex นะครับ มันจะมีไฮไลท์เป็นเส้นๆให้เราดูเนาะ มันจะทำให้เรากะระยะได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือ Resupply นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อาวุธขว้างถ้ามันขว้างไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เก็บเนี่ย มันจะหายไปเลยเนาะ ถ้าเราพก Resupply ไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้มีดมันรีกลับมาได้นะครับ แล้วก็ระเบิด Tactical เนี่ย มันก็จะได้รีกลับมาใช้ได้อีกเนาะ ส่วนอย่างสุดท้ายเลยก็คือ Q-Fix นะครับ ก็คือทำให้เราอะวาค่าได้เนี่ย จะทำให้เรารีเลือดเนาะ ถ้าเราบาดเจ็บในการต่อสู้เนี่ย มันจะทำให้เราต่อสู้ได้ต่อเนื่องขึ้นนะครับ โอเค ของก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลงไปแล้วเนี่ย จะคิวได้กี่ตัวนะ เพื่อนๆช่วยกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ไปดูคลิปกันครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆอ่ะช่วยกดติดตาม แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดแชร์คลิปนี้ให้ผมได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้ผมหน่อยนะ ผมจะได้อ่านนะครับ แล้วผมจะได้นำกลับมาปรับปรุงเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปรับชมเนื้อหาคลิปกันครับ โอ้โห นี่แค่วิ่งแป๊บเดียวนี่ยิงกูเลือดแดงเลย เป็นหนอนหน่อย จะมีเหยื่อมาไหมเนาะ <laughs> บ้องหู <laughs> โอ้ ได้ตัวหนึ่งแฮะ
Dusted. Throwing stun grenade.
คือมีดนี่ถ้าเราปาไปแล้วมันเก็บได้นะครับ เก็บตามศพนะ หรือเก็บตามพื้นก็ได้ นะ
Stun grenade out.
นี่ไง ไม่รู้เรื่อง ตัวหนึ่ง โอ้ คิดว่ามันกระโดดลงมาแล้วสิ นั้นสู้อยู่ที่เดิมซะงั้น คือมีดนี่เราสามารถปาแล้วก็เก็บได้นะ ครับ
Dropped an ammo box. Load up. Throwing stun grenade.
แต่นี้ผมพก resupply มาด้วยเนาะ
Taking fire.
โอ้ย ไปแล้วจ้า
Stun grenade out.
มีเครื่องนี่คือปาโดนทีเดียวแล้วคือตายเลยนะ คือดีมากนะ นี่ไง
That was dodgy.
<laughs> คิดว่าปาไม่โดน
Our U A V is orbiting the area.
โอ้ เกือบ จะปาอีกตัวได้อีกตัวหนึ่ง
Throwing stun grenade. Pasted that one.
อืมจะเทคดาวน์ซะ หน่อย
U A V ready for tasking.
โคตรแม่น
I've got it down.
Quick fix online.
อ๋อ แล้วก็โล่อันนี้มันกันระเบิดได้นะครับ
Requesting recon flyover.
Copy. U A V is on station.
แต่ มันจะกันพวกระเบิดที่มัน ติดกับโล่ไม่ได้เนาะ
Recon online.
อู้ ปาไม่โดน จะตายเองซะมั้งเนี่ย โอ้โห มันมีการระเบิดด้วย
Cluster mine ready.
โอ้ ได้อยู่
U A V is bingo fuel.
คิดว่าจะ ตายแล้ว
R T B at this time.
Out.
ดีไม่ทันใจก็ต้องพกกล่อง supply มาเอง โอ้โอ้โอ้ปาไม่โดน ไปแล้วจ้า
Throwing Semtex incoming!
นี่ไง
Look around!
<laughs> จะไปตัวโดยอีกตัวหนึ่ง โอ้ มันยังอยู่ที่เดิมเลยฮะ
Stun grenade out! Enemy is close.
อ้าว คนละตัวดีกว่า มันจ้าซะเหลือเกิน
Requesting close air, target marked.
ขอใช้ ของหน่อยแล้วกัน จะโดนใครไหมเนี่ย อยู่ในอาคารหมดเลย อ่ะอุ้ย
Right on target.
ได้สองตัวเลยแฮะ <laughs> คิดว่าจะไม่โดนใครซะอีก อันนี้เดี๋ยวผมเทสให้ดูนะครับ มันกันระเบิดได้นะ อ่า เอาไปดีนายระเบิดได้นะครับ เผื่อเจอพวกที่ชอบวางเคมอไว้ เราก็ใช้โล่กันได้เนาะ
Bollock! Throwing stun grenade!
ไม่สู้ <laughs> นอนทำไม เกียไม่เห็น
Semtex!
อันนี้ควักโล่มาไม่ทัน
Friendly cruise missile inbound.
ไม่มีใครวิ่งมาตรงนี้เลยแฮะ
Hostile recon deployed.
Stun grenade out!
Friendly S A E on the way.
ไปหาเองก็ได้ นี่ไง <laughs> นั่งทำไม
Dropped an ammo box, load up. Changing mags!
นอนเหมือนเดิม เอ๊ะ จะปิดทำไมเนี่ยเพื่อน เออ ลุยเลยเพื่อน ลุยดิ <laughs> วิ่งกลับมาอีก
Throwing stun grenade.
โอ้ย ดันเห็นอีก
Throwing stun grenade.
โอ้โดนด้วยแฮะ
I'm taking effect.
นี่ไง
Need medical.
โอ้เพื่อนล้มไปแล้ว
Hostile an S A E.
นี่ไง
X-ray down.
<laughs>
Semtex incoming.
โอ้ <laughs> เออมันโดนระเบิดตัวเองตายแต่เราโดนระเบิดมัน
Stun grenade out.
Enemy precision airstrike.
โดนด้วยแฮะ
Find cover.
Oh, took a round.
ไปแล้วจ้า <laughs>
Didn't see me coming, did fire?
เพื่อนนะเราเอง
Moving here. This area's been looted. Moving.
อ่ะอ่ะ
Dropping ammo here.
<laughs> จะกดวางของไปกดมาร์ก
Throwing stun grenade.
นี่ไง ถ้าเราไม่แน่ใจเราปาไปโดนก็ปาระเบิดสตาร์ทไปก่อนได้นะครับถ้าเปิดสตาร์ทมันจะได้ทำให้ มันแบบ
Enemy U A V active.
เดินช้าๆวิ่งช้าๆแล้วจะได้ปาง่ายๆหน่อยนี่ไงบ้องหูนี่ไงไม่เห็นเหรอ
Cheers, you
We're on the advance.
วิ่ง <laughs> จะฆ่าเพื่อนแล้วเหรอไม่ให้หรอกโอเคสี่
Keep the pressure, lads.
ตัว
Approaching from the rear.
โอ้ยิงกูบินเลย
Covering your six. Stun grenade out.
<laughs> ตีนเต็มเลย
Semtex!
ไม่ได้แดกหรอกไปเลยเพื่อนตัวสุดท้าย
Throwing stun grenade.
<laughs> โอเคได้ปิด <laughs>
All Saber, mission accomplished.
โอ้ค่ายี่สิบเอ็ดพอไหวอยู่ดูรีเพลย์หน่อยสินี่แน่ <laughs> เข้ากลางกระหม่อม
Team Deathmatch. Hunter one, you're cleared to engage.
Let's go my friend
Stun grenade out!
โอ้ปลาโดนนะฮะเป็นนอนโอ้โหโอ้อะโอ้โหนี่มันยิงเฉียดเฉียดมันหน้ามันวุบขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> คือดาวกระจายเนี่ยมันปาทีเดียวไม่ตายนะครับมันต้องปาประมาณสองรอบเนาะโดนสองครั้งถึงจะตายแล้วก็เก็บไม่ได้ด้วยนะคือแบบปาไปแล้วปาไปเลยมัวแต่พูดก็คือปาไปแล้วก็คือเสียแล้วเสียเลยนะครับดาวกระจายแล้วก็ปาสองครั้งถึงจะตายเนาะ
Blood for blood.
แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะปาได้ถี่กว่ามีดเนาะ
Flash incoming!
มีด มันจะปาช้ากว่าหน่อย
Holy shit! Throwing a stun grenade!
Our U A V is orbiting the area.
Oh!
ไอ้นี่สินะ
I wasn't gonna let that slide.
<laughs> จะขอสตันเหรอ
Resupply.
Stun incoming!
อื้อฮือ Knife มาแต่ไกลเลย
We've taken the lead.
ตามทำไม อืม บ้องหู
You're a disgrace to stun grenade out!
โอ้ย
Throwing a stun grenade!
The enemy has the lead.
ปาไม่โดนอีก อ้อมหลังก็ได้แฮะ
The lead is ours.
<laughs> หันมาพอดีอีกจะ take down ซะหน่อย
Bingo fuel. R T B at this time.
ปาโดนได้ไง ยังไง อันนี้ที่ปาแล้วมันทีเดียวแล้วมันตายผมว่ามันน่าจะวางเนาะ คือมันน่าจะเลือดโลอะ คือถ้าเลือดเต็มๆเนี่ยเราต้องใช้สอง ครั้งเนาะ
This one's dead!
อืม ไม่เอาลูกซองไม่ใช้ ใช้มีดสิเท่ เท่แบบกินไม่ได้ สรรหาให้ตัวเองลำบาก <laughs>
Quick fix activated.
จะเข้าไป take down ก็กลัวระเบิด
U A V ready to
Took him out!
ไอ้นี่ใช่ไหม เจ้าของชอบวางเคมอลเหลือเกิน
Requesting recon at my location!
Copy that. U A V is
คือมีดนี่ ก็คือฟันทีเดียว ตายนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ
Throwing a stun grenade!
มันไม่ใช่ว่ามันจะปาได้ง่ายๆเนาะ
Cluster mine ready.
นี่ไง ไปไว้ในห้องน้ำดีกว่า
Cluster mine deployed!
เสือกหันมามองพอดีอีก
Switching mags!
U A V is being fuel. Our friendly U A V on station.
Stun grenade out!
ใครยิงมาวะ โอ้ ไม่ตาย
Flash! Watch your eyes!
เนี่ยข้อเสียของดาวกระจายมันตรงนี้แหละ บางทีมันต้องปาสองครั้งอะ มันก็ติด คิดว่าใช้แบบปาทีเดียวแล้วล้ม เฮ้ย ปาไม่ตาย เอ้า ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องอีก โอ้ ไม่ไหวไกลเกิน ไปแล้วจ้า นี่ไงเรา นี่ไงเรา โคตรเท่เลยครับพี่ <laughs> ไม่เท่เลยครับพี่ โอ้ย เกือบตายเอง <laughs> เอ้ย เอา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 
U A V ready for tasking.
<laughs> เกือบตาย เอง
Copy that. U A V is on station.
เล่นให้ มั่วเลย
Hostile U A V overhead.
ปีนไปไหน
Dropping ammo here! Throwing a stun grenade!
ปาไม่ถึงแล้วเนี่ย <laughs> อืม
I'll cover you!
เป่าสักกระเด็นเลย อืม ขอคืนแล้วกัน ดีนะมันยิงไม่โดน
Stun grenade out!
โอ้โห ยิงสวนมาพอดีเลย
Flash! Watch your eyes!
อะไรมันจะบังเอิญประมาณนั้น
Throwing a stun grenade!
Got him on the run.
อืม
Keep it up.
Sniper's down!
ไม่ยิงก็รอดไปแล้วนะนะ
Oh shit!
<laughs> เอาเก็บปืนมาอีก นี่ไงเรา อย่าหันมานะ บ้องหูไปที
U A V ready to deploy.
โอ้ ฟินิชพอดีเลย
Mission complete.
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากนะครับ
Good job.
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ